มีขุมพลังชนิดหนึ่งหลับไหลอยู่ทั่วทุกมุมโลก ทั้งในผืนป่า ทั้งในถ้ำลึก หรือแม้แต่ในเหมือง หากพวกเขาสัมผัสถึงพลังอันแกร่งกล้า พวกเขาก็จะตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล และทันทีที่พวกเขาได้รับการขนานนามจาก Tamer ที่เป็นผู้ปลุกพวกเขาขึ้นมา พันธสัญญาก็จะบังเกิด รูปลักษณ์ภายนอกของพวกเขาอาจจะดูเหมือนมนุษย์ ทว่าพลังของพวกเขาอยู่เหนือกว่าสิ่งมีชีวิตทั้งมวล พวกเขาจะทำตามคำบัญชาของผู้เป็น Tamer ทุกประการ หาก Tamer ตาย พันธสัญญาก็จะถือว่าเป็นอันสิ้นสุด และพวกเขาก็จะกลับสู่การหลับไหลอีกครั้ง มันเป็นดังวัฏจักรชีวิตของพวกเขาที่วนเวียนอยู่เช่นนี้นับพันๆปี พวกเขาถูกขนานนามว่า ซิล Dragon Lady ตอนที่ 2
ฉันเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับซิลมาเยอะแล้ว แต่ไม่เห็นรู้มาก่อนว่าจะมีซิลที่ออกมาจากในท้องปลา แถมยังถูกพ่อครัวธรรมดาปลุกขึ้นได้
เข้าใจแล้ว ว่าแต่ฉันเอาแขนลงได้หรือยัง ไม่ได้ พี่สเตียว พวกซิลแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ความสามารถของซิลแต่ละคนจะแตกต่างกันโดยเฉพาะซิลที่ถือครองอาวุธเฉพาะตัว แม้แต่พลังทหารนับล้านคน ก็ไม่อาจเทียบเท่าพลังของพวกเขาได้
หู ทหารล้านคน ดูเหมือนเจ้าจะประเมินพลังข้าต่ำไปนะ ไม่ใช่แค่ทหารนับล้านคนหรอก ข้าสามารถทำลายได้ทั้งจักรวรรดิโดยที่ไม่เสียเหงื่อเลยแม้แต่หยดเดียว ทีนี้เข้าใจหรือยังว่าพ่อครัวธรรมดาธรรมดาอย่างเจ้าไม่ควรปลุกข้าขึ้นมา ฉันไม่ได้เป็นคนปลุกสักหน่อย เธอนั่นแหละที่ตื่นขึ้นมาเอง เจ้าโง่ต้องให้ข้าบอกอีกกี่รอบ ว่าการมอบชื่อให้ข้ามันเป็นการปลุกพลังของข้าขึ้นมา
ปกติแล้วพวกซิลต้องเชื่อฟังไม่ใช่หรอ แต่ทำไมเธอถึงได้
ข้าไม่คิดนี่ว่าเจ้าโง่นี่จะเป็น mentor ข้าไม่รู้สึกถึงสายสัมพันธ์กับเจ้าโง่นี่เลยแม้แต่น้อย ฉันเองก็ไม่รู้สึกเหมือนกันเว้ย นั่นแหละที่เป็นปัญหาเจ้าโง่
ถ้างั้นก็ทำการส่งต่อให้กับ Tamer คนอื่นสิ
จริงสิ ยังมีวิธีนี้ด้วย ส่งต่อเหรอ หมายความว่ายังไง
เราจะทำการส่งต่อซิลให้กับคนอื่นเพื่อเป็น Tamer แทน หาก Tamer คนอื่นมอบชื่อใหม่ให้กับซิล แล้ว Tamer คนเก่าตอบตกลง การส่งต่อก็จะสมบูรณ์
ถึงไม่ค่อยจะเข้าใจ แต่มันก็ใช้แก้ปัญหาได้ใช่ไหมครับ โล่งอกไปที แต่หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆแบบนี้มีอัศวินอยู่ด้วยเหรอ
ก็พอมี
ณ หมู่บ้านเบลเอสมา อีคาเทล ซิล ขอบใจนะ อีคาเทล มิได้ขอรับ ท่านลี เมื่อวานข้าสัมผัสถึงการตื่นของซิลอีกตนได้ครับ มันเป็นสัมผัสที่ข้าคุ้นเคยมาก บางทีพวกเจ้าอาจจะเคยรู้จักกันก็ได้มั้ง ลีไดทริส อัศวินที่หนึ่งแห่งไรเซนเบิร์ก ใช่ขอรับ ซิลตนนั้นมีอดีตที่แสนทรมาน นางเคยบอกว่าไม่ปรารถนาจะถูกปลุกขึ้นมาอีกแล้ว
แต่เมื่อนางตื่นขึ้นมาแล้ว ฉันก็หวังว่านางจะได้เจอ Tamer ที่ดี
ไปอยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่เอง Master มาแล้วเหรอ เขารอเธอจนเริ่มหงุดหงิดแล้วนะ ข้ากำลังพูดถึงเจ้าต่างหากพ่อครัว เพราะตอนนี้เจ้ายังเป็น Tamer ของข้าอยู่ เอ๋ ช่างเถอะไปกันได้แล้ว เจ้าแน่ใจนะว่าที่นี่มีอัศวินอยู่ด้วย ทำไมข้าสัมผัสอะไรไม่ได้เลยล่ะ กล้าดียังไง ถึงได้ปล่อยให้ท่านคาสเตลโลทายาทแห่งอัศวินสูงศักดิ์ต้องรอเช่นนี้ รีบไปพาพวกมันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ คีออคาสเตลโล บุตรชายแห่งเจ้าเมือง
ขออภัยครับ ได้โปรดรออีก
หุบปาก แกคิดว่าฉันมาที่นี่เพื่อมาเสียเวลาคุยกับคนอย่างแกงั้นหรือ
เธอมาแล้วขอรับ
ว้าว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  โห พระเจ้า งดงามมาก ฉันจะมอบชื่อของฉันให้เธอเองนะ ข้าชื่อคาเนเลียน ท่านจูลินตันเป็นคนมอบชื่อนี้แก่ข้า เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แต่ฉันมาที่นี่เพื่อปลดปล่อยเธอจากมนุษย์น่าสมเพชผู้นี้นะ
หมอนี่นี่นะ เป็นลูกชายของเจ้าเมือง หรือว่าพวกขุนนางเป็นแบบนี้หมด
มัวยืนบื้ออยู่ได้ รีบทำการส่งต่อสักทีสิวะ
ขอรับ บอกชื่อใหม่ของซิลมา
ชื่ออะไรดีนะ อ๋อ คลาสเตลล่า
ชื่อของเธอคือคลาสเตล่า
เอาจริงดิ
เอาล่ะ ถ้า Tamer คนก่อนเห็นด้วย การส่งต่อก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์
เฮ้ยคนแบบนั้นมาเป็น Tamer มันจะดีเหรอ Master ท่านจูลินตัน ท่านต้องการทำการส่งต่อหรือไม่ นั่นสิ จะให้รอไปถึงไหน รีบตอบว่ายอมรับสิ แต่ถึงยังไง อัศวินก็ย่อมดีกว่าพ่อครัวอยู่แล้ว
ฉันยอมรับการส่งต่อครั้งนี้
<laughs> คลาสเตลล่า ฉันขอดูหน้าเธอชัดๆหน่อยนะ มันไม่ได้ผล อย่ามาแตะต้องตัวข้านะ ไอหมูโสโครก
โปรดติดตามตอนต่อไป